ความหวาดระแวงของเทคโนโลยี AI เมื่อความรู้เปลี่ยนเป็นสิ่งฆาตกรรม ในยุคที่เทคโนโลยี AI กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว กรณีนี้เปิดเผยถึงด้านมืดของการใช้เทคโนโลยีที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย แต่อาจนำไปสู่ผลกระทบที่น่ากลัวอย่างไรหญิงชาวรัฐนอร์ทแคโรไลนาสหรัฐอเมริกาชื่อเชอริล แฮร์ริส เกต อายุ 43 ปี ซึ่งทำงานเป็นนักบำบัดในโรงเรียนถูกจับกุมในข้อหาที่น่ากลัวหลายประการ เธอใช้ ChatGPT เพื่อศึกษาวิธีผลิตยาพิษ และนำมาลองใช้กับสามีของเธอ โดยลับวางในเครื่องดื่มหวังให้เขาหมดสติหรือไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แต่แผนนี้ล้มเหลว แต่ที่น่าสนใจคือเธอไม่ได้ทำตัวเองแต่พึ่งพา AI เพื่อค้นคว้าข้อมูลที่อาจนำไปสู่การกระทำผิดที่ร้ายแรงกรณีนี้ถูกเปิดเผยเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจพบหลักฐานทั้งออนไลน์และออฟไลน์ที่ยืนยันว่าเธอได้ค้นคว้าและสั่งซื้อสารพิษจริงรวมถึงเครื่องมือต่างๆ เช่นเข็มฉีดยาหลอดหยดยาและเครื่องชั่งยา ซึ่งพบได้ในบ้านของเธอ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่พลาดไปสามีของเธอเคยมีอาการผิดปกติ2 ครั้ง ซึ่งตรวจพบว่าเครื่องดื่มของเขามีสารควบคุมปะปนอยู่ ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการที่เธอรับวางยาพิษในเครื่องดื่มของเขากรณีนี้ไม่เพียงแต่เปิดเผยถึงความเสี่ยงของการใช้ AI ในการศึกษาข้อมูลที่อาจนำไปสู่การกระทำผิดแต่ยังเป็นการเตือน ให้ระวังกับความปลอดภัยของผู้ใกล้ชิด คำถามที่น่าสนใจคือ AI ควรมีบทบาทอย่างไร ในการป้องกันการใช้เทคโนโลยีเพื่อการกระทำผิด และเราควรมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมเพื่อป้องกันเหตุการณ์คล้ายๆ ในอนาคต กรณีนี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องราวของความผิดทางอาญาแต่ยังเป็นการเตือน ให้เรารับรู้ถึงความเสี่ยงของเทคโนโลยีที่เราใช้ในชีวิตประจำวันท่ามกลางการพัฒนาของ AI ที่รวดเร็วการศึกษา และการใช้เทคโนโลยีอย่างรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง หลังเหตุการณ์นี้เป็นกระแสดังโรงเรียนที่เกตทำงานอยู่ได้ลบหน้าโปรไฟล์ของเธอออกและผู้ปกครองนักเรียนต่างแสดงความตกใจ และตำหนิว่าเธอไม่ควรเข้าใกล้เด็กนักเรียนเลยด้วยซ้ำ ส่วนทางโรงเรียนยังไม่ออกแถลงการณ์ใดๆในตอนนี้ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมต่อไป คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ การใช้ AI เพื่อศึกษาข้อมูลที่อาจนำไปสู่การกระทำผิด ควรถูกควบคุมอย่างไร และเราควรมีมาตรการป้องกันอย่างไรเพิ่มเติม ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมตอบคำถามเหล่านี้ ในส่วนของความคิดเห็น